สวัสดีครับ พบกับ wimolwatch.com อีกเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า Wimol Tapae เชียงใหม่นะ ก็วันนี้ผมบอสคนเดิมว่าวันนี้นะครับ ในที่สุดเราก็จะได้เห็นตัว Sport 5 โฉมใหม่แล้วนะครับ ที่แบบติดแฮชแท็กว่า Show Your Style ซึ่งมาในจัดมาคราวนี้ประเทศไทยก็ได้นำเข้ามาทั้งหมด 12 ตัวนะครับ 12 รุ่นก่อนนะครับ อาจจะมีบางรูปบางรุ่นที่เราเห็นแล้วตอนนี้บ้านเรายังไม่นำเข้ามานะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปดูทั้ง 12 ตัวเลย แล้วก็พร้อมกับจะพาไปเปรียบเทียบตัวเก่าด้วยว่า SKX ตัวเก่าเนี่ยที่เราเชื่อกันว่ามันจะเอามาแทนกันเนี่ย มันจะ เปรียบเทียบกันแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวด้วยนะครับ ในตอนในการเปรียบเทียบนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้ดูครบแน่นอนครับ 12 ตัวนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือกล่องของเขานะครับ กล่องเขามากล่องในแบบใหม่ด้วยนะครับ จากกล่องสีขาวสี่เหลี่ยมนะครับ ก็กลายไปเป็นกล่องสีดำนะครับ เป็นกล่องเซโก้สีดำแบบดำสนิทเลยนะครับ ในกล่องเนี้ยผมก็เอาตัวโฉมใหม่เข้าไปแล้ว เป็นตัวหน้าดำสายเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าตอนเราซื้อครั้งแรกเนี่ย เวลาเราแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม ก็กล่องเขาจะเป็นแบบนี้ทุกตัวทุกรุ่นนะครับ ก็ไม่ต้องสับสนนะครับ แกะออกมาเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นกล่องมีลักษณะที่แบบสีแบบแปลกตาหน่อยนะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนเซโก้แล้วก็ซื้อนาฬิกาเซโก้บ่อยๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับกล่องสีนี้เท่าไหร่นะครับ บ้านเรานะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมแกะคู่มือมาก่อน คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ มาในโฉมใหม่ Sport 5 ตัวนี้ มันจะมาในรูปแบบของ CR นะเครื่อง CR นะครับ CR 35 CR 36 นะครับ ก็ จะใช้เล่มใหญ่เล่มนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่คือคู่มือนะครับ แล้วก็อย่างใบนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ จะเป็นใบรับประกันนะครับ ที่สอดไว้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีรหัสร้านค้าโชว์อยู่ ตรงนี้จะเป็นเลขที่เขาพิมพ์มานะ ไม่ใช่มือเขียนนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อนาฬิกาจากตัวแทนจำหน่ายเนี่ย จริงๆนะ มันจะต้องเป็นตัวที่พิมพ์มาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใบประกันของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวพิมพ์มา ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นพวกนาฬิกาที่แบบไม่ได้ซื้อมาจากตัวแทนนะครับ อาจจะเป็นมาจากต่างประเทศรอบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ดีไม่ดีหรือว่าของแท้ไม่แท้เนี่ยมันก็จะต้องดูกันไปเรื่องๆนะก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูไปนะครับ เพราะว่าใบประกันเปล่าๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยพักหลังเนี่ยทางศูนย์ของไซโก้ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนิดนึงนะครับ โอเคครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาก็แกะดึงออกมาจากด้านบนนะครับ เราก็จะเจอ ตัวเลข 5 แบบใหม่นะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบใหม่นะครับ เป็น Seiko 5 นะครับ มาในกล่องออกสี เทาๆฟ้าๆนะครับ นี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับบล็อก Made in China นะครับ ก็อย่าได้แปลกใจนะ ก็ตัวข้างในนาฬิกานี่มันไม่ใช่เป็นของญี่ปุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นของจีนนะครับ มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นจากบริษัทเลยนะครับ เฉพาะกล่องเฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องข้างนอกมันนะครับ พอเราเปิดมาด้านในปุ๊บ เราก็จะเจอตัวนาฬิกาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายเหล็กหน้าดำนะครับ ตัวนี้คิดว่าจะ มีฟองน้ำแผ่นเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วพอเราดึงออกมาเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวกล่องก่อน กล่องของเขาก็จะเป็นกล่องแบบกระดาษอะรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ กล่องแบบธรรมดามากเลยนะครับ แล้วก็ฟองน้ำของเขาก็จะแบบ เหี่ยวๆหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ ก็คือว่าแบบประมาณว่าแบบ ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้แหละ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับดูหรูดูดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดของเจ้าตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับใช้ชื่อรุ่นว่านะครับ ตัวนี้นะครับ SRPD 55K นะครับ ตัวนี้ราคา 10,000 กับ 600 บาทนะครับ ก็ถ้าเราซื้อตามช็อปตามร้านตัวแทนจำหน่ายก็อาจจะได้ส่วนลดประมาณ 20-25% นะครับ ลดแล้วก็จะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็ ถามว่าราคามันแพงไหม จริงๆตัวเนี้ยผมดูราคาครั้งแรกเนี่ยผมนึกถึงพวก Mini Monster เลย เพราะว่า Mini Monster เนี่ยราคาของเขาจะอยู่ใกล้เคียงกัน แล้วบวกกับตัวเนี้ยเป็นเครื่อง 4R มาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นฝาหลังเปลือยนะตัวนี้นะครับ เม็ดมะยมไม่ใช่แบบเกลียวนะครับ เป็นแบบดึงได้เลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันแตกต่างกับ ตัวเก่าก็คือ ฟังก์ชันตรงนี้ ตัวนี้คือมันเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนาะมันเป็นเม็ดแบบไม่เกลียว แล้วก็สามารถดึงได้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ มาในคาบเครื่องโฉมใหม่คือเครื่อง 4R จากเดิมเนี่ยเป็นเครื่อง 7S ใช่ไหมครับ เนาะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดู ก็ ตัวนี้จะเป็น SKX 007 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสใหม่ แต่เราเชื่อว่าตัวนี้จะเอามาแทนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดกันชัดๆนะครับ ตัวหน้าปัดทั้ง2ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาด เท่ากัน ไม่ใช่ค่อนข้าง คือมันเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันยังเห็นชัดเจนก็คือตัวจุดบนนะครับ จุดบนตัวรุ่นเดิมเนี่ยมันจะมีจุดเป็น mark เป็นพายน้ำมานะครับ แต่ตัวรุ่นใหม่เนี่ยเอาออก นะครับ แต่ฟอนต์เนี่ยลักษณะทำฟอนต์เนี่ยเขาทำมาลักษณะให้มันใกล้เคียงกับเดิมนะครับ ส่วนเส้นปะก็จะหายไป จะมีแค่นิดเดียวนะครับ ถึงแค่ 20 ด้านหน้านี่ก็ทำคล้ายคลึงมากนะครับ เป็นเลข 5 เอียงๆ แล้วก็ตรง automatic ตรงนี้เป็นแบบเอียง นะครับทำเหมือนย้อนยุคกลับไปแบบรุ่นแรกๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มาในคาบใหม่ มาคาบเครื่อง 4R ตัวกระจก คล้ายเดิมนะครับคล้ายเดิมเป็นแบบ hardlex นะครับ ก็พวก hardlex คริสตัลพวกนี้มันก็สามารถกันรอยได้ส่วนหนึ่งเลยนะผมบอกได้เลยว่ามันกันรอยได้แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่แบบใช้กระจกรุ่นเนี้ยไปแบบจนลาย point จริงๆเนี่ยก็แสดงว่าแบบ มันไปชนเยอะจริงๆนะครับถ้าผมแนะนำถ้าใครไม่ได้อะไรมากนะถ้าเปรียบเทียบกันนะความชอบผมชอบกระจกชนิดนี้มากกว่าเพราะเวลามันเป็นรอยอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนมันเสียหายไม่เยอะค่าเสียหายนะแต่พอเป็น sapphire เนี่ยถ้ามันแตกนะมันแตกได้นะ sapphire นะครับก็จะแพงหลักพันเลยนะครับหลักพัน ฟังก์ชันวันที่ก็เหมือนเดิมนะครับตัวส่วนตัว diver ก็ตัดออกไปเลยกลายเป็นตัว automatic มาแทนนะครับ เรามาดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังของเขานะครับเป็นฝาทึบตัวเก่าก็คือเป็นดำน้ำ200 เมตรนะครับ แต่ส่วนตัวใหม่เนี่ยพอพลิกมาปุ๊บเราจะเจอเครื่องเป็นฝาเปลือยเลยซึ่งก็แปลกตาเหมือนกันนะมาในคราบ SKX แต่ว่ามาในคราบ100 เมตรนะครับ ตัวลูกตุ้มก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว 5 เลขตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะ แล้วก็ตัวหูสายนะครับก็จะมีลักษณะแบบใหม่ก็คือว่าตัวนี้ก็จะเป็นรูตรงนี้นะครับส่วนแบบเก่าเวลาจะเปลี่ยนสายเนี่ยเราต้องถอดจากข้างนอก ถอดจากข้างในนะครับซึ่งบางทีถ้าเกิด ไขควงไม่แหลมหรือว่าไม่ชำนาญเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวนี้เป็นรอยได้ตอนเราเปลี่ยนสายนะครับตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยแค่แทงเข้าไปสองข้างก็หลุดออกมาแล้วนะครับสลัก ส่วนตัวเม็ดตัวอะไรเนี่ยหรือว่าส่วนตัวเรือนเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายเดิมมากขอบของ ตัวนี้ก็ลักษณะเหมือนเดิมนะครับเม็ดมะยมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าใครติดใจตรงสายจิวเวลรี่ก็ตอนนี้ผมไม่มีมาเปรียบเทียบแล้วนะครับเพราะว่าของค่อนข้างที่จะขาดไปนานแล้วนะครับ ผมก็จะมีเหลือสายยางเนี่ยเหลือแบบติดเดียวแล้วครับเหลือแค่เรือน2เรือนแล้วนะครับก็ยังจะพอมาเปรียบเทียบเพื่อนๆได้อยู่นะครับ ส่วน สายรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นสายแบบจิวเวลรี่ละหรือว่าสายละเอียดนะครับก็จะเป็นสายแบบ คล้ายๆเป็นพวก mini Monster แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยสายของเขาออกจะบางไปเล็กน้อยนะรู้สึกว่ามันจะบางๆหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะของสเตนเลสของเขาก็จะเป็นแบบมีขีดกึ่งกลางเหมือนพวกมินิเนาะถ้าเราสังเกตตัวขีดตรงเนี้ยถ้าเป็นในพวก Monster นะก็ที่ระดับหมื่นกว่าบาทเกือบ 20,000 เนี่ยสายตัวเนี้ยมันจะเป็นสเตนเลสชิ้นเดียวกันเราจะไม่เห็นมันจะเป็นรอยบางๆแบบเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสเตนเลสที่เอามาทำมาเป็นแผ่นบางๆแล้วเอามาประกบกัน นะครับมันก็อาจจะต้นทุนอะไรมันอาจจะถูกลงหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับพวกในสายพวก Monster หรือว่าพวกอะไรที่อยู่ระดับบน Monster นะครับก็แน่นอนวัตถุดิบในการทำ ก็จะต่างกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวที่1นะครับที่ผมอยากให้ดูก็เป็นตัวหน้าดำเนาะก็เราไปดูหน้าดำกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับแบบไวๆนะครับตอนนี้มัน6นาทีแล้ว เรามาดูตัวนี้นะครับนี่คือหน้าดำอีกตัวหนึ่งเหมือนกันแต่เปลี่ยนกันเป็นที่สาย เป็นสายหนังนะครับตัวนี้ หน้าดำเหมือนกันแต่ตัวเรือนมาเป็นเรือนรมดำนะครับสายยางอันนี้ก็สายยางเหมือนกันแต่เหมือนเป็นสายหนังแต่ด้านหลังเป็นสายยางหน้า แล้วก็หน้าดำอีกเหมือนกันแต่มาในลักษณะสายไนลอน ก็ทั้งหมดหน้าดำก็จะมีทั้งหมดอยู่4เรือนเดี๋ยวผมเรียงให้ดู อันนี้คือในหน้าดำที่เข้ามาบ้านเราตอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด4เรือนนี้นะครับ ผมปรับโฟกัสนิดนึงนะ ไม่ไปครับต้องอีกข้าง ขออภัยอย่างแรง ก็ นี่นะครับ หน้าดำสีเหลืองก็แล้วแต่ชอบนะครับทุกอย่างเหมือนกันหน้าดำเปลี่ยนแค่สายเนี่ยเขาถึงบอกว่า show your style คือเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาให้มันครอบคลุมกับคนชอบหลายๆแบบนะครับก็เลยออกมาทำเป็นแบบ สายหลายๆแบบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บชุดหน้าดำก่อนจริงๆมันมีหลายตัวผมอยากมาให้ดู ลองดูสายตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างที่จะ มีสไตล์สไตล์ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็จะลงลึกได้ไม่เยอะนะก็เนี่ยด้านหลังเป็นสายยางนะครับ นี่ นะครับสายยาง โอเคต่อไปเราไปดูใน หน้าน้ำเงินกันบ้าง นี่คือหน้าน้ำเงิน หน้าน้ำเงินก็จะมาใน สายไนลอนนะครับแล้วก็สายสแตนเลสนะครับนี่คือหน้าน้ำเงินชุดหน้าน้ำเงิน ซึ่งก็ผมบอกเลยในซีรีส์ Sport Five ตัวใหม่เนี่ยหน้าน้ำเงินนี่สวยมากนะครับ คือหน้าปัดออกเงาอะแล้วก็สวย นะครับ นี่คือหน้าน้ำเงินนะ โอเค ประมาณนี้แหละดูไวๆก็ต่อไปนะครับพาไปดูหน้าซีรีส์หน้าเขียวบ้างนะครับหน้าเขียว นี่อันนี้ก็คือออกแบบ street นิดนึงนะ แล้วก็บวกกับหน้าเขียวหน้าเขียวตัวนี้ตัวที่2นี่ผมนึกถึง The Hulk เข็มเหลือง เพราะสีเดียวกันเลยนะครับสวยเหมือนกันนะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะฮิตอยู่ ก็เป็นสีเขียวแบบ เขียว limited อะคล้ายๆว่าเขียวแบบ limited แล้วก็มา ในขอบทองนะ สวยดีนะ อันนี้ก็ที่จะเห็นทั้งในบ้านเราตอนนี้ก็จะมีเขียวทั้งหมด3ตัวนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเป็นขอบทองอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรือนรมดำเนี่ยราคาน่าจะ ไม่ใช่10,000กับ600เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้ 11,000 เห็นไหมจริงด้วย ส่วนตัวเรือนรมดำนี้ก็จะอยู่ที่ น่าจะ 11,000 12,100 นะครับแพงกว่าไปหน่อยนึง ถ้าเรือนรมดำจะแพงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเรือนสแตนเลสเนี่ยจะเท่ากันคือ 1,600 โอเคต่อไปเราไปดู แป๊บซี่ไงแป๊บซี่เป็นไงบ้างแป๊บซี่มาดูแป๊บซี่ แป๊บซี่โฉมใหม่ เนี่ย แป๊บซี่มาในแป๊บซี่ผมคิดว่า สีขอบตัวเนี้ยกับขอบหน้าปัดอ่ะมันค่อนข้างที่จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเกินไป มันดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่มันเลยทำให้หน้าปัดดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อันนี้ผมความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ขอบเขิบนี่สวยหมดละเดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบเนาะ ลองเปรียบเทียบกับตัวเก่าดู ผมว่าตัวเก่าเนี่ยสวยแบบกินขาดเลยนะหน้าปัดขอบเขิบนี่ดูแบบชัดเจนมากนะครับ ส่วนตัวผมชอบตัวหน้าเดิมมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังด้วยของเขาเนี่ยเป็นแบบฝาทึบซึ่งแบบและเครื่อง 7S อ่ะมันเป็นเครื่องที่ไม่ต้องดูแลเยอะเพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชันการทำงานอะไรที่มันละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ การสำรองพลังงานก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับไม่ใส่ก็หยุดเดินก็ยอมรับได้นะนาฬิกา automatic นะครับก็วันที่เหมือนกันด้วยนะครับเวลาเสียการใช้งานหรือว่าการ service ก็จะถูกกว่านะครับส่วนตัวใหม่มาก็ดีนะครับก็ดีการสำรองพลังงานที่ดีขึ้นนะครับเม็ดมะยมไม่ใช่แบบเกลียวแล้วนะครับ ก็โฉมใหม่ก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับแล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้คือแป๊บซี่เราจะเห็นแค่แป๊บซี่แค่โฉมเดียวนะจะเป็นรุ่นสายเหล็กแบบอื่นไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแป๊บซี่เนาะ โอเคต่อไปเราไปดูหน้าส้มกันบ้างหน้าส้มจะมาในหน้าส้มแบบเดียวเลยนะครับ หน้าส้มก็ ผมว่ามันแป๊ดดีนะ <laughs> คือโดยส่วนตัวถ้าสีส้มแล้วมันเงาอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยผมว่ามันโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าส้มมาแบบในโทนแบบ ยังไงอ่ะขุ่นๆหน่อยหรือว่าไม่ใช่เป็นสะท้อนแสงอ่ะผมว่าจะสวย นะครับอันนี้ก็คือหน้าส้มมาตัดกับสีทองจริงๆไม่ใช่สีทองนะมันออกสีส้มๆนะครับสีส้มๆทองๆนั่นแหละสีทองก็ได้นะ <laughs> ก็สีทองนั่นแหละนะครับก็อันนี้คือตัวส้มนะครับ กับทองโอเคเราไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวทองเลยนะครับทองกับดำ นึกถึงเต่าดำเลยนะครับตัวนี้ไม่ใช่เต่าดำเต่าทองเลยนะครับเพราะว่าเต่าทองก็จะมีดำกับทองผสมกันคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่า แหวกแนวหน่อยก็ถ้าใครใส่สีดำทอง ก็ได้ก็ชอบตัวนี้ก็โอเคนะผมว่า ราคาของเขาก็ ผมคิดว่าน่าจะอยู่เท่ากันหน้า10,000 กับ 600นะครับตัวนี้ก็จะ10,000 กับ 600เหมือนกัน ก็สแตนเลสทั่วไปก็จะถ้าไม่ใช่เรือนรมดำก็จะ10,000 กับ 600นะครับ โอเค ก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยก็ครบแล้วทั้งหมด12เรือนนะครับกับตัวเก่า ทั้ง2เรือนนะครับ ก็ เอาเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใช้แบบ ประสบการณ์นะครับตัดสินใจว่าตัวไหนที่มันจะโดนบ้างนะครับที่คิดว่า บ้านเราน่าจะขายดีนะเดี๋ยวผมจะยกมาให้ประมาณสัก 3-4 เรือนเนาะเอาแบบผมที่ผมคิดว่ามันน่าจะปังนะ หรือว่าคนน่าจะนิยมนะ เดี๋ยวผมเลือกก่อน ตัวที่1ผมว่าน่าจะเป็นหน้าน้ำเงินเนี่ย หน้าน้ำเงินก็ต้องมีหน้าเขียวอันนี้แน่นอน2เรือนนี้นะ อันนี้คือ2เรือนนี้นะครับแล้วก็สายเหล็ก หน้าดำสายเหล็ก แต่ผมคิดว่าตัวยางเนี่ยน่าจะมา สายแบบนี้น่าจะมาใส่แบบเบาๆนะเพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นเรือนรมดำนะ ผมชอบแล้วก็ยางผมว่าเนี่ยน่าจะประมาณ2เนี่ย 2-3 เรือนเนี่ยที่คิดว่าแบบ บ้านเราน่าจะแบบ น่าจะได้อะคือน่าจะนิยมนะครับก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นทุกๆร้านมีแล้วนะครับก็แต่ผมมาเพื่อนๆรีบมาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจนะครับช่วงนี้ก็ต้นเดือนแล้วนะครับเงินแบบอาจจะยังมีอยู่นะครับก็จะได้ตัดสินใจก็ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆรีบซื้อเลยถ้าเกิดอยากได้ก่อนนะก็สต็อกเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมีไม่เกินซ้ำกันนะมีไม่เกินตัวถึง2ตัวของแต่ละร้านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหมดในนี้ไปก็เดี๋ยวก็จะเริ่มมาละ เราก็จะเริ่มสั่งเป็นเรือนได้นะครับก็ยังไงชอบตัวไหนก็ รีบจัดนะครับเดี๋ยวตอนก่อนจะไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดู ลูมิไบค์นะครับหรือว่าพายน้ำกันก่อนนะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเอาตัวเขียวตัวใหม่นี่แหละเอาตัวเขียวนี่แหละกับตัวดำนี้นะครับเอามาเปรียบเทียบกันว่า ตัวไหนมันแจ่มกว่ากันนะครับแล้วก็มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้างในตอนกลางคืนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอวางก่อน เรามาดูลูมิไบค์กันทั้ง2ตัวนะครับก็ตัวฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวเก่านะครับส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ โอเคเรามาเปรียบเทียบกันเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวตัวใหม่ที่ผมขอปรับเข็มออกมานิดหนึ่งค่อนข้างจะติดไปนิดหนึ่ง อย่างนี้แล้วกัน โอเคเรามาดูพร้อมกันนะครับคือสิ่งที่ผมเห็นความแตกต่างก็คือจุดข้างบนจุดข้างบนถ้าตัวเก่าเนี่ยจะมีแต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ โอ้ลักษณะการสะท้อนแสง เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเวลาเรามองเนี่ยนะตัวใหม่เนี่ยการสะท้อนแสงเกิดขึ้นง่ายมากเพราะว่าเวลาเรามองหน้าปัดกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีขอบแบบมีจุดๆอ่ะ แล้วก็บวกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีจุดข้างในเนี่ยเล็กๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตเห็นนะครับมันจะมีจุดเล็กๆอยู่ข้างใน เนี่ยนะครับมันจะมีขีดแล้วมันจะมีเป็นตัวพายน้ำอยู่ มันเลยทำให้หน้าปัดขอบค่อนข้างที่เขาค่อนข้างที่จะลายนิดนึงแต่พอเรามาดูรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีพายน้ำอยู่ตรงขีดข้างล่างแต่ตัวใหม่เนี่ยมันจะมี ขีดเห็นไหมครับ เราก็จะเวลาเราดูกลางคืนเนี่ย ถ้าเราเอาจริงๆก็คือตัวเก่าเนี่ยเราจะเห็นเวลาได้ชัดเจนกว่าถ้าเกิดเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะเหลือมันก็ชัดเจนแหละแต่ว่ามันจะมีเหมือนมีอะไรลางๆอยู่ตรงขอบนิดนึงนะครับ โดยส่วนตัวถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียบๆดูง่ายกว่านะครับอันนี้คือต่างกันเล็กน้อยนะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสีของพายน้ำหรือว่าลูมิไบก็ใกล้กันมากนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อัตราการสะท้อนแสง กระจกฮัสเล็กเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือลูมิไบหรือว่าพายน้ำนะครับข้อแตกต่างของเขาทั้งสองตัวนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับSKX โฉมใหม่นะครับ Sport 5 โฉมใหม่นะครับก็ อย่างนี้ดีกว่านี่ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับนี่จะชัดเจนกว่าก็ถ้าใครมีความสงสัยหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากสั่งซื้อนาฬิกาตัวไหนนะผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ตอนไหนนะแล้วก็ ถ้าสอบถามมาก็อาจจะได้เป็นเจ้าของไปเลยเพราะว่าผมมาอย่างละตัวเท่านั้นนะก็จัดไปนะครับรีบๆจัดไปเลยก็ ผมคิดว่าราคาน่าจะเหลือประมาณ 7,500 กับ 8,000 นะครับแล้วนี่คือเป็นราคาส่วนลดเนาะถ้าเกิดใครชอบหรือว่าสนใจตัวไหนก็ติดต่อมาได้ทางไลน์ร้านเลยนะครับ Wimol Tapae นะครับ @wimoltapae นะครับหรือว่าจะ inbox มาก็ได้หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับผมมีอยู่หน้าร้านอยู่เชียงใหม่นะครับมี2สาขามีเฉพาะเชียงใหม่นะครับผม ก็ยังไงผมก็ฝากวันนี้ไว้ด้วยนะครับทั้งตัวเก่าทั้งตัวใหม่เลยนะครับถ้าใครชอบความคลาสสิกก็ไปตัวเก่าก็ยังมีของอยู่นะครับแต่เล็กน้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบโฉมใหม่นะครับเครื่องเดินดีกว่าเดิมนะครับสำรองพลังงานดีกว่าเดิมนะครับ เครื่องเปลือยฝาหลังสวยงามนะครับก็ไปโฉมใหม่มีให้เลือกหลากหลายแบบมากนะครับโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสายเพิ่มเติมเหมือนกับว่าเรา เราซื้อตามสไตล์ของเราอะอย่างที่เขาบอก show your style หมายถึง เลือกได้เลยหน้าดำก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนี่แหละมีสายหลายๆแบบเราก็สามารถซื้อได้เลยเป็นของไซโก้แท้อย่างเงี้ยนะเราไม่ต้องเอามาเปลี่ยนสายเองนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบอะไรที่แบบ ไม่ค่อยจำเจอะเดี๋ยวก็สายเหล็กเดี๋ยวก็สายยางนะครับ โอเคครับวันนี้ผมบอสจาก Wimol Tapae เชียงใหม่ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับใครมีปัญหาสงสัยอย่างที่บอกเนาะแอดไลน์มาคุยกันได้หรือว่าอยากส่งนาฬิกามาซ่อมก็ สอบถามรายละเอียดก็ทางไลน์ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ผม ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ